คลิปนี้จะพาทุกคนมาดู มาชม เสาสะพาน ไทยลาวแห่งที่ห้าเสาใหญ่เสายักษ์ในลำน้ำโขง แบบใกล้ๆเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูไปชมใกล้ๆเลยนะครับ เสาใหญ่ครับ สะพานไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบลิคำไซนะครับ หล่อไปได้สองท่อนแล้วครับต้นแรกแรกนะครับฝั่งประเทศไทยนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นมาจากโน้นมาจาก ถนนสองหนึ่งสองนะครับ พวกนี้ก็มา เสาบนที่อยู่บนพื้นดินจะไม่ค่อยใหญ่เหมือนกับไอ้ที่อยู่ในน้ำนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่ในน้ำนี่เป็นจะจะเป็นสะพานแขวนนะครับแขวน ก็เลยต้องใช้เสาใหญ่เสายักษ์หน่อยนะครับ โน้นทางโน้นก็จะมาตรงนี้เลยครับมาอย่างนี้มาอย่างนี้เลยนะครับฝั่งประเทศลาว ประเทศลาวก็หล่อไปแล้วครึ่ง ท่อนหนึ่งนะครับฝั่งไทยหล่อไปเลยสองท่อนนะครับ ก็น่าจะดูแล้วแบบเหมือนกันน่าจะหล่อประมาณสักสองท่อนสี่อีกสองท่อนนะครับฝั่งประเทศไทยก็น่าจะจบแล้วล่ะนะครับ เสายักษ์เสาใหญ่เสาสะพานในลำน้ำโขงนะครับ อันนี้จะอยู่ฝั่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม เสานี้ก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่โอ้โนนะครับปีที่แล้วโนนะครับอันนี้ปีนี้นะครับปีใหม่แล้วนะครับปีใหม่ปีนี้ปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก จะจบจะสิ้นไหมนะครับสำหรับสะพานไทยลาวแห่งที่ห้านี้นะเขาก็บอกว่าปีนี้นะต้องเสร็จภายในปีนี้ว่าอย่างนี้ หรือยังไงก็คอยติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าส่วนอื่นๆ งานที่อื่นงานถนนงานอาคารก็ไปไกล ก็ใกล้จะจบจะสิ้นแต่ว่าก็เหลืออยู่งานสะพานนะครับงานน้ำโขง ยัง ไม่ได้ไปถึงไหนยังไงนะครับ ขอติดตามบ่าวบึงกาฬก็จะรายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันเป็นระยะระยะนะครับ สำหรับขอสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบลิคำไซนะครับ มองไกลๆก็สวยงามนะครับเสา ถ้าเราดูเราดูอย่างนี้ก็ดูแล้วจะไม่ใหญ่ไม่โตเท่าไหร่นะครับแต่พอดูใกล้ๆเนี่ยโอ้ใหญ่โตมากๆเลยสำหรับเสาสะพานแห่งนี้นะครับ เหลืออีกสองท่อนสองบล็อกนะครับก็คงจะจบแล้วล่ะนะครับสำหรับเสาต้นนี้นะ ขึ้นสุดตรงเหล็กก็คงจะจบแล้วล่ะนะครับเหลืออีกสองสองบล็อก บล็อกใหญ่ๆเลยนะครับ บล็อกใหญ่เลย ของฝั่งประเทศไทยนี้รู้สึกว่าจะ เจาะเสร็จแล้วก็ อีกต้นหนึ่งถัดไปก็กำลังหล่อเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสุดท้าย อีกคลิปหนึ่งแบบเหมือนกันจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกต้นหนึ่งที่เลย ที่มุมสะพานหัวสะพานตรงนู้นนะครับ ว่าเขาทำไปยังไงแล้วฝั่งประเทศลาวเขาทำ กันยังไงบ้างนะครับ งานฝั่งประเทศลาว ก็ดำเนินการไปเหมือนกับฝั่งประเทศไทยแต่ว่าจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเขาอีกต้นหนึ่งที่กลางลำน้ำโขงนะแท้เพิ่งจะมาเสามาเจาะนะครับโน่นที่มองเห็นเสาโดเดโดเดเสาเจาะนะครับ นี่ใกล้เข้ามาอีกนิดชิดเข้ามาอีกหน่อยก็จะดูใกล้ๆหน่อยนะครับ เสาสะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ ใหญ่นะครับท่านผู้ชมเสาใหญ่มากๆเลย เสาสะพาน เป็นเสา ต้นต้นแรกนะครับฝั่งประเทศไทยในลำน้ำโขงนะครับ ตอหม้อนี้ก็โอ้ ใหญ่มากๆเลยนะครับ ตอหม้อนี้เมื่อกี้น้ำท่วมถึงนะครับเมื่อกี้น้ำท่วมถึงเลยนะครับ แต่สุดๆก็คงจะไม่เกินท่อนแรกนะครับน้ำมาสุดๆนะครับตอนที่สองก็คงไปไม่ถึงแล้วนะครับสำหรับน้ำ น้ำโขงสุดที่ต้อง ท่อนแรกนี่นะครับ ต้องท่อนที่มองเห็นเสาปูนสูงสุดแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าสูงแล้วนะครับสูงมากเลยนะ ถ้าเข้าไปยืนเทียบเทียบนี่ก็จะได้สองหัวคนนั่นแหละเกือบสองเลยสอง สองหัวคนเลยสูงมากๆเลยนะครับมันต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ ฐานก็ฐานใหญ่มากๆเลยนะครับ พอมาดูใกล้ๆดูโอ้สูงแล้วนะครับอยู่ไกลๆนึกว่ามันจะไม่สูงนะครับพอมาดูใกล้ๆนี่ในแง่หน้าเลยสำหรับตัวที่เขาหล่อแล้วนะ แล้วหล่อขึ้นไปอีกสองท่อนโอ้ไม่ต้องพูดถึงสูงมากๆเลยนะครับ สูงมากเลย ฐานนี้ก็สวยนะครับฐานทำได้สวยงามมากๆเลยฐาน ฐานเสาสะพาน เหล็กก็มีแต่ดุ้นใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมที่เอามาทำก่อ ตัวสะพานมีแต่แท่งใหญ่ๆเลยนะครับไม่รู้เอามาจากไหนมั่งแต่แท่งใหญ่ๆนะครับ เดือนนี้น่าจะเสร็จนะครับท่านผู้ชมคอยดูจะเสร็จไหมบ่าวเมืองกาญคิดว่าน่าจะเสร็จนะอีกสองท่อนนี้นะครับเสร็จแน่ๆเลยยังไงก็ต้องเสร็จบล็อกนี้นะครับอีกสองบล็อกข้างหน้าข้างบนนี่นะครับแต่บล็อก สีเหลืองนี้ก็เขาเพิ่งเทปูนไปนะครับ ก็ยังไม่ได้แกะกล่องนะครับ แกะแบบก็คงจะ ไม่นานแล้วนะคงแกะแล้วก็ต่ออีกท่อนหนึ่งนะครับยังไงเดือนนี้น่าจะเสร็จนะครับท่านผู้ชมสอง อีกสองท่อนข้างบนนี้นะครับ มาคอยติดตามกันนะครับท่านผู้ชมว่า งานหล่อเสาสะพานในลำน้ำโขงจะไปจบไปสิ้นในเดือนไหน นะครับ เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชม ไปดูอีกท่อนหนึ่งอีก อ่าอีก อ่าหลุมหนึ่งนะครับที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ แต่มาได้อยู่อยู่ในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปต่อไปโน้นนะครับคลิปต่อไปคอยติดตามว่าเสาต้นนี้จะเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับ